ว่าอะไรใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องอธิบายด้วยคำตอบ แต่ทำให้เห็น นี่คือคำสอนของหลวงพ่อ นะ ในเทปที่ท่านเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าโยมคนหนึ่งเอาพระไปให้ท่านดู ว่าพระนี่ขลังหรือไม่ขลัง เพราะว่าโยมคนนี้ก็เป็นนักเล่นพระ โยมก็ถามว่าพระนี่ทำด้วยอะไร ทำด้วยดินเท่านั้นปีเท่านี้ปีดินที่นู่นที่นี่มารวมกันเป็นพระ ดินที่มาจากนี้700 ปีแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อ อะไรแค่700 ปีเท่านั้นเองเหรอดินที่คุณเหยียบมาเมื่อกี้มันอีกตั้งหลายล้านปีนะตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์กว่าเพราะงั้นนะโอ้โหเจอลูกนี้โยมคนนั้นอึ้งเลยนะ ดินที่คุณเหยียบมาเมื่อกี้มันตั้งหลายล้านปีนะตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์กว่าพระองค์นี้อีกเพราะงั้นนะถ้าไม่มีดินตรงนั้นคุณมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ นี่คือวิธีการของหลวงพ่อคือทำให้เห็นชัดๆเลยไม่ต้องอธิบายว่าดีอย่างไรไม่ดีอย่างไร ท่านไม่อธิบาย แต่ท่านจะทำให้เห็น คนหลายคนที่เปลี่ยนทันทีใช่ไหม พอได้คำตอบนี้เปลี่ยนใจทันที นะ ดังนั้นเองในความตื่นโพลงของหลวงพ่อนั้นท่านอยู่กับปัจจุบันอย่างเห็นอะไรชัดๆแต่ไม่ต้องคิด แต่ใช้มันมีความรู้ของมันเอง ความรู้ตรงนี้ที่ท่านใช้คำว่าโลกุตระ โลกุตระ ที่ท่านว่าเหนือโลกแต่ความจริงก็คือ เหนือจิต คำว่าโลกก็หนึ่งคำว่าจิตก็หนึ่งคำว่าทุกข์ก็หนึ่งคำว่าอัตตาก็หนึ่งสี่คำนี้เป็นคำเดียวกันที่พระพุทธเจ้าใช้เสมอ โลกก็คือทุกข์ทุกข์ก็คือจิตจิตก็คืออัตตาอันเดียวกัน ทีนี้โลกุตระ ไม่ได้แปลว่าเหนือโลกแปลว่าเหนือจิต อะไรที่อยู่เหนือจิต ความรู้สึกตัว เหนือจิตขึ้นไปนิดหนึ่ง ความรู้สึกตัวเหนือจิตขึ้นไปนิดหนึ่งเพราะนั้นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี้คือความรู้ที่เป็นโลกุตระ สมัยหนึ่งพราหมณ์คนหนึ่งไป ได้ข้อมูลบอกว่าโลกุตระธรรมเป็นธรรมประเสริฐที่สุดในโลกถ้าใครมีโลกุตระธรรมแล้วคนนั้นจะไม่ทุกข์เลยตลอดชีวิตพราหมณ์คนนี้ก็แสวงหาโลกุตระธรรมว่าทำอย่างไรให้เป็นโลกุตระไปถาม แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็ให้คำตอบไม่เหมือนกัน ว่าโลกุตระเป็นอย่างนี้โลกุตระเป็นโลกุตระเป็นอธิบายไปคนละทิศละทาง ในที่สุด มีคนบอกว่าไปหาพระสมณโคตมะสิให้คำตอบได้ พราหมณ์คนนี้ก็ไปหาพระพุทธเจ้า ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทราบว่าท่านเป็น สมณะผู้รู้ ข้าพเจ้าอยากจะทราบว่าโลกุตระธรรมปฏิบัติอย่างไร พุทธเจ้าก็ ไม่ตรัสอะไรลุกขึ้น เดิน ก็มีความรู้สึกตัว สักพักหนึ่งมานั่ง สักพักหนึ่งท่านก็ นอน แล้วก็ลุกขึ้นมาบอกว่านี่แหละพราหมณ์คือโลกุตตรธรรมว่างั้น อันนี้คือการทำโลกุตตรธรรม พราหมณ์คนนั้นก็แปลกเอ๊ะ ก็แค่ยืนเดินนั่งนอนใครก็ทำอยู่แล้วทุกวันไม่เห็นเป็นโลกุตตรธรรมตรงไหนเลยว่างั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ ทุกคนมีการยืนเดินนั่งนอนก็จริงแต่ในการยืนเดินนั่งนอนของเขานั้นมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไหม มีความรู้สึกตัวในการยืนไหม มีความรู้สึกตัวในการเดินไหม มีความรู้สึกตัวในการนั่งไหม มีความรู้สึกตัวในการนอนไหมขณะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมีความรู้สึกตัวต่อเนื่องไหม บอกไม่มีนั่นแหละ อิริยาบถสี่มันจึงไม่เป็นโลกุตระ ตรงนี้พราหมณ์ก็ตาสว่างเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นการให้อารมณ์การวิธีสอนที่พระเจ้าทรงใช้กับที่หลวงพ่อเทียนใช้เนี่ย ไม่ได้ต่างกันเลยนะแต่ต่างคนละยุคเท่านั้นเองนะ วิธีการให้อุบายธรรมเนี่ย ในวิธีการบางอย่างท่านก็ใช้ลักษณะนี้ ดังนั้นจึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายเนี่ยอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไปว่ามานี้เพื่อมาบำเพ็ญบารมีเพื่อสั่งสมบารมีไปมากๆแล้วใน ชาติต่อไปจะได้บรรลุธรรมง่ายๆกับเขาบ้าง เป็นความคิด เป็นความเข้าใจไม่ถูก พระองค์บอกว่าไม่มีภพชาติไหนที่ประเสริฐเท่ากับภพชาติของมนุษย์มนุษย์เป็นภพชาติที่ประเสริฐ ไอ้การที่จะได้ท่านถึงก็ตรัสว่าอย่างนี้กิจโฉมนุษย์สัพปฏิลาโภการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นของยากที่สุด กิจฉังมัจจานะชีวิตังเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะมีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ยากที่สุด กิจฉังสัทธัมมัสสวนังการได้ฟังสิ่งที่เป็นสัจเป็นธรรมที่จะนำไปสู่การดับทุกข์เป็นการฟังที่ยากที่สุด กิจโฉพุทธานะมุปปาโทการที่จะทำให้ภาวะรู้ตื่นเบิกบานขึ้นในใจนั้นเป็นสิ่งที่ยากที่สุดมีสิ่งยากมีแค่4อย่าง ในพุทธศาสนา นะเพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์ยากที่สุดเมื่อเกิดมาแล้วทำไมให้มันตายไปโดยที่เราไม่ได้อะไร นี่คือสาเหตุหนึ่งที่พระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้แล้วอยู่ไม่ได้ ต้องบอกเรื่องนี้ ไม่ใช่ท่านมีเมตตาแต่ท่านมีกรุณา เพราะฉะนั้นในคุณของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่ามหาเมตตาคุณไม่มี มีแต่มหากรุณาธิคุณ คือทำยิ่งกว่าทำ ทำยิ่งกว่าเมตตาอีก คือหมายความว่า ชี้ทางออกบอกทางไป หน้าที่ของท่านจึงมีแค่4อย่าง หน้าที่ของพระพุทธเจ้าทุกองค์หนึ่ง เปิดของที่ปิด เปิดของที่ปิด ความรู้สึกตัวมันมีอยู่ แต่เราไม่ค่อยเปิดมาดูมัน เราใช้แต่ความไม่รู้สึกตัว ท่านเปิดความรู้สึกตัวให้เห็น เปิดให้เห็นความไม่รู้สึกตัวนั้นมีความรู้สึกตัวอยู่ ท่านเปิดให้เห็น นี่เรียกเปิดของที่ปิด สอง หน้าที่ที่สองของพระพุทธเจ้าคือหงายของที่คว่ำ อนิจจังทุกขังอนัตตา มันคว่ำหน้าอยู่ มันครอบงำชีวิตเราอยู่ เราอยู่ด้วยอำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลา แต่เราไม่เคยเห็น พอพระพุทธเจ้ามาพลิกให้เห็นนี่ ชีวิตคือกระบวนการของอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา แต่คือกระบวนการของการเกิดและการดับด้วยอำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้น นี่เปิดหงายของที่คว่ำ บอกทางแก่ผู้หลงทาง เราไปหลงทาง ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ไปตามทางของสัมมาทิฏฐิ เราจึงหลงอย่างนี้มาตลอด สำคัญมั่นหมายว่าตัวเราเป็นเรา สำคัญมั่นหมายว่าธาตุสี่ขันธ์ห้านี่เป็นเรา สำคัญมั่นหมายว่าอาการ32นี่เป็นเรา เป็นทางผิด แต่ท่านบอกว่าตัวธาตุสี่ขันธ์ห้าที่มันนั่งอยู่ตรงนี้ มันคือรูปกับนาม คือกายกับใจ แค่นั้นเอง แล้วก็ทำต่อมันให้ถูกต้อง รูปนาม นามรูป รูปนาม นามรูป เป็นอย่างไร ให้ไปศึกษา นะ แล้วก็ ชี้ทางแก่คนหลงทาง ชูแสงสว่างในที่มืด นี่หน้าที่สุดท้ายของท่าน ชูแสงสว่างในที่มืด หมายถึงว่า ใน ตัวเรามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เป็นเสมือนแสงสว่าง แต่เราไม่เห็น แล้วท่านชี้ให้ดู และความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี้คือแสงสว่างทางไฟของจิต เธอจงไปทางนี้ อย่าไปทางความคิด ให้ไปทางความรู้สึก ท่านชี้ตรงนี้ ชูแสงสว่างในที่มืด หน้าที่ของพระพุทธเจ้าและพระผู้รู้ทุกองค์นะ มีแค่สี่ หงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง ชูแสงสว่างในที่มืด แค่นั้นคือหน้าที่ของท่าน ดังนั้น ในวิธีการของหลวงพ่อเทียนจึงเป็นวิธีการที่ชัดเจน เด็ดขาด แล้วก็ไม่ซับซ้อน นะ นี่มันง่ายขนาดนี้ทำไมคนเอาไม่ได้ เอามาพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ว่าหลวงพ่อมรณะไปจนบัดนี้20 กว่าปีก็ได้ไปไม่กี่คนนะก็อยู่ของเมืองไทยไปอเมริกาออสเตรเลียยุโรปไปแต่ปรากฏว่าคนที่น่าทำด้วยมากที่สุดคือคนไทย เพราะคนไทยมีพื้นฐานตรงนี้มาเป็น 1,000-2,000 ปีในยุโรปในอเมริกาและทวีปอื่นเขาเพิ่งเริ่มต้นในศตวรรษนี้เอง แต่เราเริ่มต้นมา20 กว่าศตวรรษแล้วทำไมเราต้องพลาดโอกาส ทำไมเราต้องพลาดโอกาส ไม่ต้องไป คิดหลายเรื่องเลยแต่ว่าที่เราสับสนทุกวันนะอาจารย์อย่างนี้อาจารย์นี้ก็สอนอย่างนี้อาจารย์นี้ก็สอนอย่างนี้อาจารย์นี้ก็สอนอย่างนี้สติปัฏฐานอย่างเดียวสอนไปเป็นร้อยๆสำนักมันจึงสับสน แต่สมัยครั้งพุทธกาลสติปัฏฐานมีแต่พระพุทธเจ้าและสาวกของพระพุทธเจ้าสอนสำนักเดียวมันจึงง่าย และเร็ว แต่ทุกวันสติ ปัฏฐานเรื่องเดียวสอนเป็นร้อยๆสำนักแล้วไม่รู้สำนักไหนถูกสำนักไหนใช่สำนักไหนไม่ใช่นี่คือความยากของมัน เรื่องปฏิบัติไม่ยากเราต้อง ลังต้องรอต้องคอยไม่มั่นใจเพราะความสับสนเหล่านี้ยังอยู่ในใจของเรา จนกระทั่ง เราได้อารมณ์รูปนามรู้สึกอารมณ์รูปนามที่แท้จริงเมื่อไหร่เราถึงจะมั่นใจในความรู้สึก เพราะนั้นเบื้องต้นที่สุดผู้เข้าสู่การปฏิบัติอย่างนี้ให้ สัมผัสอารมณ์รูปนามให้ได้ ถ้ายังสัมผัสอารมณ์รูปนามไม่ได้ ก็ยังเปิดประตูอันนี้ยังไม่ได้ ยังงมงวยต่อไปเรื่อยๆเอาบ้างนี้เช้าวันนี้ตั้งแต่เช้ามาถึงก่อนเนี่ยเอามาเจอคนที่เพิ่งมาในงานไม่ต่ำกว่า 3-4 ราย มาพูดเรื่องนี้ให้ฟัง ว่าผมเคยรู้จักหลวงพ่อเทียนมาตั้งนานแล้วเพราะผมเพิ่งมาเริ่มต้นใหม่เพราะผมไม่แน่ใจแต่ผมก็นึกถึงท่านอยู่เสมอ ดังนั้นถ้าหากว่าเจอหลวงพ่อเทียนแล้วยังไม่ได้สัมผัสอารมณ์รูปนามได้อารมณ์รูปนามเจอก็เหมือนไม่เจอ เห็นก็เหมือนไม่เห็น แต่เมื่อใดก็ตามที่เราสัมผัสความรู้สึกตัวทั่วพร้อม สัก 25% ของทั้งหมดถือว่าเห็นรูปนามนะ ใน 25% เราความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเรารู้จักมันได้สัมผัสมันได้เนี่ย ใน 25% ของเวลาก็ดีของความรู้สึกที่มีก็ดีเนี่ยต่อวัน แค่นี้พอใจแล้วแล้วมันจะไม่ทิ้งเลยตลอดชีวิต เอามาพบหลวงพ่อเทียนด้วย พบที่อาจารย์โควิดเมื่อก่อนเอามาไปศึกษาที่สวนโมกตั้งแต่ปี 16 17 18 เอามาอยู่ที่สวนโมกปี 19 พบอาจารย์โควิด แล้วก็พบอาจารย์โควิดอาจารย์โควิดพูดแต่ถึงหลวงพ่อเทียนอามาก็ไม่เคยได้ยิน ท่านบรรยายธรรมเพราะว่าออกจากสวนโมกอามาก็ติดตามอาจารย์โควิดมา ท่านก็พูดถึงหลวงพ่อเทียน เอ๊ะหลวงพ่อเทียนอยู่ที่ไหนเริ่มติดตามหาหลวงพ่อเทียน จนกระทั่งปีจากปี 19 ถึงปี 20 แล้วก็ รับวิธีการของท่าน ไปเจอท่านครั้งแรกอยู่ที่วัดสวนแก้ว นะ ไปพบท่านเป็นหลวงตาธรรมดาใส่อังสะตัวเดียวเดิน จงกรมอยู่ที่ร่องสวนมะพร้าวเมื่อก่อนที่วัดสวนแก้วนี่แถวร่องมะพร้าว นะก็ตัวเองติดไข้มาลาเรียมาจาก อาสมนวชีวันที่นครนายกตอนนั้นไปอยู่กับอาจารย์สุวิทย์อยู่ที่นั่นติดไข้มาลาเรียมาหนักก็ไปนอนสมไข้อยู่ที่นั่นพอไข้ฟื้นก็ลุกไปหาหลวงพ่อ ไปถามหลวงพ่อคำเดียวว่าหลวงพ่ออารมณ์รูปนามเป็นอย่างไร คำแรกที่สุดที่ถามหลวงพ่อเทียนอารมณ์รูปนามเป็นอย่างไรหลวงพ่อ เพราะเคยทราบมาแต่ว่าถ้าจะปฏิบัติวิปัสสนาถ้าไม่รู้จักอารมณ์รูปนามปฏิบัติไปร้อยวันพันปีก็เข้าใจไม่ได้ต้องรู้จักอารมณ์รูปนามให้ได้ คำถามนี้เป็นคำถามแรก ปรากฏว่าแทนที่ท่านจะตอบท่านไปคว้าเอา ขวดน้ำคนละลิตรที่ตั้งอยู่ใกล้ๆแล้วท่านก็มาถาม บอกว่าขวดเนี่ยมีน้ำเต็มถ้าผมเปิดฝาแล้วผมทิ้งไปเนี่ยอะไรเกิดขึ้น น้ำก็ไหลหมดหลวงพ่อ แต่ที่ผมปิดฝาแล้วผมทิ้งไปอีกที น้ำก็อยู่ ดังนั้นท่านไปหาฝานี่เจอฝานี่เมื่อไหร่ก็เจอรูปนาม เอามาใช้เวลานานเท่าไหร่รู้ไหม เอามาไม่อยากจะบอกเลยนะเดี๋ยวโยมท้อ ไม่อยากเรื่องง่ายๆแต่เราเอาไปคิดให้มันมากมันยากเพราะความคิด ปฏิบัติธรรมนี่มันยากเพราะความคิดมันไม่ได้ยากที่จะรู้สึกเลยแต่มันยากเพราะความคิดแท้ๆอามาเคยเรียนรู้มาเรียนมหาปริญญาเรียนพุทธศาสตร์เรียนปริญญา อะไรต่างๆมาเยอะแยะไปอยู่กับอาจารย์กรรมฐานเป็นนักเทศน์ สิ่งเหล่านี้มันฝังตัวเรามันบังตัวเรา ไอ้ความรู้สึกธรรมดานี่ใครก็มีก็รู้สึกมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรนั่นแหละนั่นคือ ข้อผิดพลาดของเรา เราดูถูกความรู้สึกตัว ใช้เวลา เกือบ10 ปี น่าตกใจไหม เอามาพาโยมปฏิบัติไม่ถึง3 วันบางทีเข้าใจรูปนามแล้วแต่มางมอยู่ทำไมตั้งเป็นเวลาขนาดนั้น ดูสิ สำหรับพระนะมันยากขนาดนั้นสำหรับโยมเนี่ยง่ายกว่าง่ายเพราะโยมไม่มีปริยัติอย่างพระพระนี่มีปริยัติเหมือนกับเปลือกกล้วยอ่ะมันเยอะเหลือเกินหลายกาบหลายซ้อน นะปริยัติ ดังนั้น ในวิธีการอันนี้จึงไม่ต้องมี สมมุติไม่มีพิธีรีตองไม่มีปริยัติอะไรทั้งนั้น ให้เข้าไปสัมผัสความรู้สึกตัว ง่ายๆเบาๆชัดๆแล้วรู้สึกอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่มีการเก็บอารมณ์บ่มเพาะไม่มีการ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมต่อเนื่องกันเป็นวันเป็นคืนไอ้ความรู้สึกที่เราไปสัมผัสเนี่ยมันไปสู้ความคิดไม่ได้ เพราะความคิดมันอยู่มาก่อนเราไม่รู้กี่กับกี่กัน จู่ๆจะให้มันทิ้งพื้นที่นี้ไปเนี่ย ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเสมือนมาร นะคิดใจจะมาแย่งพื้นที่ของท่าน พื้นที่ว่าอ้าวบัลลังก์นี้ฉันนั่งมานานแล้วที่ท่านมานั่งตรงนี้ทำไม ทุบไปเอาบัลลังก์ของฉันคืนมาใช่ไหมมารมาขู่ท่านแบบนั้นยกกองทัพมาเลยนะ ยกกองทัพมา มาดินสอนออกตามนั้นแล้ว ว่าท่านอ้างว่าเป็นผู้ตรัสรู้เนี่ยใครเป็นพยาน พระพุทธเจ้าเอาใครเป็นพยานตรงนั้น ท่านก็ชี้ลงที่ไหน ชี้ลงที่ดิน เขาก็สร้างเรื่องต่อไปใช่ไหมพอชี้ลงดินอะไรผุดขึ้น แม่ธรณีใช่ไหมแล้วผุดขึ้นไม่ผุดขึ้นเฉยๆนะทำไง ฮะ โอ้เสียดายว่าเป็นสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะมันไม่เป็นแม่ธรณีเลยนะ เพราะฉะนั้น อันนั้นคือท่านจะบอกว่าการที่จะอบรมบ่มเพาะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยต้องอาศัยแม่ธรณี และไม่ใช่แม่ธรณีที่ไม่มีมวยผมและมีมวยผมที่บีบน้ำออกด้วยแล้วถึงจะช่วยได้ หมายความว่ายังไง เอามาฝรั่งเคยถามอาตมาว่าเนี่ย ศาสดาของท่านไม่ได้เก่งอะไรเลยนะเพราะตรัสรู้ก็อาศัยแม่ธรณีถ้าในขณะนั้นถ้าแม่ธรณีมาช่วยเนี่ย คุณก็ไม่มีศาสดา ฝรั่งมันพูดอย่างนั้นเราจะอธิบายว่าไง เอ๊ะอาตมาว่าจะออกลูกไหนล่ะพอดีเรารู้จักตรงนี้แล้วจะบอกอันนั้นเป็น symbolic เป็น sign เป็นสัญลักษณ์ไม่ใช่ truth ไม่ใช่ความจริงความจริงคือแม่ธรณีธรณีเป็นสัญลักษณ์ของ แผ่นดิน คุณลองหาดูว่าคุณธรรมอันหนึ่งที่มีความหนักแน่นมั่นคงประเภทที่เหยียบแล้วขุดแล้วเผาแล้วกลแล้วทำลายแล้วมันไม่เคยบ่นเลย แม่ธรณีไม่เคยบ่นเลยใครที่มีคุณธรรมแบบนี้เขาเรียกคนคนนี้มีอะไร มีความอดทน ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งขันติปรมังตโปตีติฆาใช่ไหม แต่ต้องขันติไม่พอพอถูกยั่วถูกยุถูกตีมากๆขันติกลายเป็นขันอะไร ขันแตก เพราะฉะนั้นจะต้องมีการบีบมวยผมด้วยถ้าไม่มีที่มวยผมไม่มีน้ำขันต้องแตก ดังนั้นรูดมวยผมหมายถึงอะไรหมายถึงว่าต้องใช้ปัญญา ใช้ความคิดอย่าอดทนเฉยๆต้องหา วิธีการดังนั้นในการที่พระองค์ทนต่อสู้กับอุปสรรคที่เกิดในขณะนั้นด้วยมีคุณสมบัติสองประการคือมีความอดทนและมีปัญญา มารก็คือความคิดที่มันไหลฝ่ามาเป็นเทน้ำเทท่าในนั้นพระองค์บวชได้ตั้ง6 ปีแล้วยังไม่ได้อะไรเลยก็ต้องคิดมากเลยพ่อก็แก่แม่ก็เฒ่าลูกก็โตภรรยาก็ห่วงอาณาประชาราษฎร์ก็รอคอยแล้วป่านนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จสักทีได้ไงท่านก็คิดมากเลยใช่ไหม พอคิดว่าท่านได้สติอ่อง ตรงนี้เอง ท่านก็จี้เข้าไปตรงที่มันคิดเลย พอดูเข้าไปที่ความคิดอ๋อความคิดนี่ก่อนหน้านั้นท่านไม่เห็นเลยพอมาเห็นตรงนี้ปั๊บท่านอุทานทันทีเลยอุทานว่าไง ที่เราสวดทุกวัน อเนกชาติสังสารังสันตาวุสังสังสา ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่อาจารย์ชัชวาลไม่บอกเลย โอ้หมดเวลาแล้วนี่เนาะเอ๊ะทำไมฟังกันหมดไม่เยอะก็บอกกัน ไม่เยอะก็บอกกันคาถานี่ยังไม่จบเอาไว้ปีหน้าก็แล้วกันนะคาถานี่นะ
ยังมีช่วงเย็นครับช่วงเย็น
เอาช่วงเย็นนะ
ยังมีครับ
เอาช่วงเย็นต่อแล้วกันนะช่วงเย็นตั้งแต่
16 นาฬิกาครับ 4 โมงเย็น
ช่วงเย็นโอเคก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจของท่านทั้งหลาย ที่มีความตั้งอกตั้งใจที่จะฟัง ที่จะศึกษา เพื่อที่จะช่วยกันอบรมบ่มเพาะตัวลูกศิษย์ทั่วพร้อมให้ สมบูรณ์ให้เต็มในชาตินี้อย่ารอถึงชาติหน้าชาติหน้าอาจจะไม่ได้เกิดมา